มีแต่คนถามหาอารีฟอยากรู้ว่าอารีฟเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่กล้วยกลับไทยมานานขนาดนี้ก็อย่างที่เห็นละค่ะ อยู่บ้านทำทุกอย่างเองวนไปในวันหยุด แต่วันทำงานนะส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านพ่อกับแม่นะคะ เพราะว่าจะได้มีอาหารกินตลอด คือพ่อกับแม่น่ะก็อยากให้เขาไปอยู่ด้วยแหละ เป็นห่วงลูกชาย กลัวว่าลูกจะอด อยู่บ้านพ่อกับแม่น่ะก็มีคนเยอะด้วยไง จะได้ไม่เหงา เพราะว่าเขาคิดถึงกล้วยมาก อยากให้กล้วยรีบกลับตุรกีไวๆแล้ว โอ้ย อะไรมันจะขนาดนั้น อยู่ไกลกันก็โทรหากันแทบจะ 24 ชั่วโมงละ แถมก็ยังนอนหลับไปด้วยกันอีก นอนฟังเสียงกรนกันไปเลยจ้า คุณแม่เห็นสภาพแล้วก็อดสงสารอาริฟไม่ได้ แล้วบอกให้กล้วยกลับตุรกีไปก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องรอให้ถึง 3 เดือนหรอก เอ้า คุณแม่คะทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะบานาน่านานๆจะได้กลับมาทีนะคะบานาน่ายังกินของแซ่บยังไม่หนำใจเลย จะสงสารลูกเขยมากกว่าลูกตัวเองซะงั้นไม่ได้ค่ะบานาน่าตกลงกับอาริฟแล้วว่าจะมา 3 เดือน ต้องอยู่ให้ครบก่อนถึงจะกลับ ฝึกความอดทนไปนะครับอาริฟอีกแค่ 2 เดือนพี่กล้วยก็จะได้กลับตุรกีแล้ว อาริฟบอกแค่ 1 เดือนผมก็จะรอไม่ไหวแล้วครับ อีก 2 เดือนผมจะรอได้อย่างไร ขนาดไปทำงานยังซึมไม่ยอมคุยกับใครจนเพื่อนทักอาริฟบอกเพื่อนคนอื่นบอกว่า เวลาเมียไม่อยู่บ้านนะเขาดีใจแทบตาย เอ็งนี่มันหลุด QC ชัดๆ บางคนก็ถามว่าเลิกกันหรือเปล่า เพราะว่าซึมขนาดนี้ล่าสุดเพื่อนจับกลุ่มนินทาค่ะ หาว่ากล้วยทำเสน่ห์ใส่อาริฟเขาว่าจะพาอาริฟไปถอน โถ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  คิดได้ยังไง ระดับบานาน่าสวยแซ่บขนาดนี้แถมอารมณ์ดีแล้วก็มีเอกลักษณ์ไม่ต้องพึ่งยาเสน่ห์หรอกจ้า แค่เฉพาะลีลา ผู้ชายเขาก็หลงหัวปักหัวปั๊มอยู่แหละ จำไว้นะจ๊ะสาวๆว่าเราน่ะมีสิทธิ์เลือกเสมอ ถึงสังคมจะตัดสินรูปลักษณ์ภายนอกของเราไปแล้วว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือก แต่ฉันก็จะเลือกจ้ะมันนาเข้าไว้แล้วทุกสิ่งก็จะเป็นใจเอง เราอาจจะไม่สวยที่ไทย แต่เราสวยที่สุดภายในใจของใครเสมอ คนที่เขารักเราจริงๆ หาให้เจอแล้วเธอจะมีความสุขเหมือนฉัน แต่ถ้าเขาไม่รักเราไม่เห็นคุณค่าของเราแล้วก็ให้ถอยออกมาหาใหม่อย่าทนค่ะ ความจริงตอนนี้ที่กล้วยคบกับอาริฟเนี่ยกล้วยก็เผื่อใจเอาไว้ตลอดนะคะ ว่าอาจจะมีวันที่เราต้องจบไปต่อกันไม่ได้กล้วยก็คุยกับอาริฟตลอดเลย ถ้าหมดใจอยากมีคนใหม่จริง ๆ ก็บอกได้นะ คุยกันได้ แต่อาริฟเขาก็ไม่เคยทำให้กล้วยรู้สึกว่าเขารักกล้วยน้อยลงเลยสักครั้ง เราคบกันมา 10 ปี ความรักที่มีก็ยังเหมือนเดิม เวลามองเขาที่ไรก็ใจฟูทุกครั้ง ก็เขาหล่อเราก็ชอบคนหล่อซะด้วยสิ คนหล่อก็ต้องคู่กับคนสวยแบบเรา สวยแบบมาตรฐานส่วนตัว ไม่ต้องแคร์ส่วนรวมก็ได้ สรุปว่าอาริฟก็ต้องรอพี่กล้วยต่อไปนะจ๊ะ เพราะว่าพี่กล้วยจะอยู่ให้ครบ 3 เดือนอย่างแน่นอน บางคนถามทำไมกลับมานานจัง นานอะไรคะ เพื่อนๆของบานาน่าทุกคนส่วนใหญ่นะเขาก็กลับบ้านกันที 2-3 เดือนกันทั้งนั้น บางคนก็เป็นครึ่งปีเลย ก็พวกเราไม่มีการไม่มีงานทำนี่คะ ส่วนใหญ่สามีก็จะเลี้ยง ไม่ต้องรีบกลับไปทำงาน แต่ก็อย่าเข้าใจผิดนะคะ ว่าที่ตุรกีเขาไม่ให้ผู้หญิงทำงาน ผู้หญิงนะก็สามารถทำงานได้หมดทุกอย่างเหมือนผู้ชายเลยค่ะ แต่ว่าพอแต่งงานไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ทำกัน เพราะว่าสามีเขาไม่ค่อยชอบให้เมียทำงานค่ะ ผู้ชายตุรกีชอบเลี้ยงเมีย แต่ส่วนตัวกล้วยนะกล้วยก็ทำนะคะ กล้วยทำงานออนไลน์ค่ะ ก็ทำวิดีโอให้ทุกคนชมอยู่นี่แหละ กล้วยได้ตังค์ด้วยนะ ก็ได้หลักหมื่นอยู่ก็พอเลี้ยงตัวเองได้จะไม่รวยอู้ฟู่อาฟ้าเหมือนคนอื่นเขาเราก็มีความสุขในแบบของเราค่ะช่วงนี้บานาน่าลงคลิปช้าหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ถึง แต่ ช่วง พอดียุ่งๆอยู่กับการพักผ่อนอยู่ค่ะ
ยุ่งๆอยู่กับการพักผ่อนบานาน่าก็จะพยายามลงให้ต่อเนื่องนะ
รอชมคลิป
ของบานาน่าด้วยนะคะ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้บานาน่าแล้วก็อาริฟด้วยนะ
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ